จ้าหน้าที่ก็สนธิกำลังเปิดปฏิบัติการสยบไพรี 64/18 ครับเข้าตรวจค้นแหล่งซุกซ่อนยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างจำนวน 125 จุด สามารถจับกุมผู้ต้องหาแล้วก็ยัดทรัพย์สินนะครับอายัดไว้มูลค่ากว่า 40 ล้านบาทครับ รถยนต์กว่า 10 คันและทรัพย์สินอื่นๆรวมมูลค่ากว่า 40 ล้านบาทเป็นของกลางที่ตำรวจนะครับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 6 ทหารกองทัพภาคที่ 3 และสำนักงานปปส.ยึดจากผู้ค้ายาเสพติดจำนวน 78 คนจากปฏิบัติการสยบไพรี 64/18 ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในจังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะครับ 125 จุดเพื่อปราบปรามแล้วก็ตัดเส้นทางลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือมายังภาคเหนือตอนล่าง พลตำรวจเอกมนูญเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยนะครับว่าภาคเหนือตอนล่างโดยเฉพาะจังหวัดตากพิษณุโลกและนครสวรรค์ถือเป็นพื้นที่ที่ขบวนการนี้ครับนำยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือตอนบนมาพักไว้ก่อนส่งภาคกลางและกรุงเทพมหานครรวมถึงส่งต่างประเทศครับและที่ผ่านมาก็สามารถจับกุมได้อย่างต่อเนื่องจึงต้องเร่งป้องกันพร้อมกับฝากประชาชนครับสามารถแจ้งเบาะแสขบวนการผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดกับตำรวจได้ที่หมายเลข 1599 และที่ 191 นะครับ
เลยนะครับ จะได้ให้คำแนะนำแล้วก็